มาเริ่มกันที่ดอก มะลิเม็กซิกัน ดอกแก้วเม็กซิกันดิ เม็กซิกัน เม็กซิโก หอมนะจ๊ะ นี่ต้นนี่ต้นซื้อมาต้นนี้น้อย เดี๋ยวดมกัน หอมเย็น ภูมิใจมากเลยพี่พี่ออกดอกเต็มเลย มันจะเป็นดอกช่วงนี้นะ อีกต้นหนึ่งอยู่มุมพูนบ่ได้เบิ่งเดี๋ยวจะไปเสียหญ้านะมื้อนี้สิเสียหญ้า ดอกไม้ดอกไม้นี่ อันนี้ตรงมุมนี้ จะแห้ง ดินแข็งมากต้องหาแนวมากบ สวยงาม ก็สวยอยู่เด้ วันนี้ถ้าเบิ่งช่วงหน้า โอ้ยใหญ่มากคือสิตาย คือสิไปแล้วล่ะมันบ่อยู่แล้วนี่ เดี๋ยวต้องไป ช่วงดอกเอ่อดอกไม้ผลิค่อยงาม อันนี้ ดอกถุงเงิน เอามาปลูกเป็นน้อยๆสิตายแล้วบ่ตายแล้วแตกกอกแล้ว อันนั้นก็งาม แต่ต้องเบิ่งช่วงฤดู ใบไม้ผลิค่อยสิงาม ตัดหญ้าเรียบร้อยจ้า สามีตัดเมื่อวาน เห็นบ่ สะอาดเดี๋ยวต้องไปหา ชวนกันไปหาวันจันทร์วันจันทร์ถ้าว่างก็สิพากันไปเอาต้นไม้วันจันทร์วันอังคาร วันอังคารบ่มีงานตอนบ่าย ไปหาเบิ่งต้นไม้มาปลูกจะมาปลูกแถวนี้ให้เบิด ต้นแอปเปิล ต้นอะไร ลูกแพรลูกแอปเปิล อะบริคอส แต่ว่าก็ต้องเอาไว้ เอากระถางมาหลกอันนี้ด่วนเพราะมันสิเข้าหนาวแล้วเนาะ จะมาเก็บพริกด่วนพร้อมโอ้ยพริกแหมคือน้อยๆหนึ่งคือท่านได้ไงดี แต่ก็เผ็ดอยู่เด้เผ็ดมาก กระเทียมก็หกๆเดี๋ยวต้องมาเสียหญ้าพร้อมก่อน มันสิหกไปกว่านี้โอ้ยงานเพียบเลยอะวันหยุดก็มีงานเฮ็ดด้วยเนี่ย ผัก โป่งไว้มาก นี่น่ากินมากน่ากินมากเดี๋ยวจะไปเอาไอ้อีก มาแต้มอีกอยู่บ้านยานั่นอันซุ้มเขียวๆนั่นยัง ยังมีให้แต้มอยู่ อืม เห็นบ่นี่ ผัก เดี๋ยวสิมาเฮ็ดตรงนี้ให้แล้วมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวสิลากผู้เฒ่ามาซอย <laughs> ลากสามีมาเฮ็ดจะเอาไอ้มันฝรั่งยังอยู่ในใต้ดินอยู่นะสิขุดมันฝรั่งแล้วก็ สิรื้อต้นมะเขือเปราะออกให้หมดทันได้รื้ออยู่ สามีตัดหญ้าหญ้าง่ายแล้วบ่เปียก แล้วก็เอาเศษหญ้าไว้รอบต้นไม้นี่ต้นมะเขือเนี่ยป๊าดนางเฮ็ดความสะอาดได้ดีมาก เกลี้ยงนองเกลี้ยงนองอันนั้นต้น ต้นหยังเอ่อแม็กแม็กตี้ <sighs> บลูเบอร์รี่เด้นั่นนะว้าวเกลี้ยงหนองเลยอืมแล้วเสมากับดินให้เบิดเพี้ยหน่วยบักโย้ยหนึ่งอ่ะต้นอะโวคาโดมึงนี่โผล่อยู่นี่ต้องปล่อยไว้พุ่นพุ่นนะออโลเอเล่อยู่เดี๋ยวจะมาคนคนเก็บไปไว้อันนี้มักฟีเกอร์อันนี้หวานหวานอร่อยมากเลยยังซ้ำนี่เลยปีแรกนางยืดเร็วมากซื้อมาปลูกเต้ใกล้สิสุกแล้วนี่ใกล้สิได้กินแล้วกอกล้วยมันงอกล้วยกล้วยน้ำว้าเพราะบ่ได้แหบดอกนั้นบ่ได้กินดอกกล้วยน้ำว้าอ๋อนั่นใบหล่นลงหมดแล้วบักทันพุทราจีนโอ้ยอันนี้ต้นแอปเปิลบรรยากาศดีมากจ้าเย็นอยู่แต่เย็นเย็นสบายตัวแต่ว่าถึงแดดก็ร้อนผู้ใดมายังอะน่ะสวัสดีครับมาแต่ใส่ลูกโทนี่ครับโทนี่มาแต่ไหนลูกอูจิเวียมินูโทนี่ครับแล้วนางสียิงยิงมากเลย <laughs> โทนี่ครับเว้ยยิงเนาะเอิญกับบ่ติงอืมนั่นแหละเอาติดใจหัวแก้วหัวแหวนอืมอันนี้ต้นฟิกเหรอสีขาวกับสีม่วงสองกิ่งรวมกันอันนี้คือปักชำกิ่งเหรอโอ้นะเดี๋ยวต้องมานี่แล้วนี่มาคนไปไว้พูดนะสองสามหนึ่งสองสามอันพลิกไปพลิกมาขวดหลุดต้องคนไปไว้อันนี้หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งอันนี้หน่วยน้อยอันนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแดงๆแลนเลาะโอ้เพื่อนนะมักสตอ อันนี้บักฟิกอะปีแรก ปีที่สองมันยังน้อยเนาะมันบ่ให้หมาก อันนี้มันสิแก่ทันบ่นี่ สิหนาวแล้ว อันนั้นแบล็คเบอร์รี่งาม แล้วก็ต้น เอ่อ กีวี กีวีน้อย นึกว่าบ่รอดก็รอดนะจ๊ะ กีวีน้อย ปลูกได้กีวีน้อยนะรอดอยู่ โอเคอยู่ อันนี้คือแบล็คเบอร์รี่เฮ็ดหางเฮ็ดไอ้นี่ให้นางพร้อม ตรงนั้นก็สิได้ตัดทิ่ม ถ้าตรงนี้โอเคแล้ว อืม ค่ะ รวมๆจากสวนหลังบ้าน โอเค